สวัสดีครับวันนี้พามาหาปลาครับผม มาดูกันเลยครับ เริ่มกันเลย
เนื้อเนี่ยเนี่ยอีกเนี่ย เดี๋ยวเจอแหเลยมึงเจอเดี๋ยวได้เจอ
เอาแหหวานเลย
อืม
นั่นน่ะไปไหนไปหน่อย หน้าไปหน่อยพี่
มันเลือกนะตรงนั้นลุกบ้าไม่ขึ้นสักทีไอ้ชุดเนี่ยชุดบุบบับบุบบับอย่างนี้ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ไหนชุดไหน เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังมันยังไม่
ยา วางโดดน้ำหัว
ปลากระโดดตำหัวนี่
ไอ้
ไม่ยาย
ต้องเหลือยาอยู่บ้านเขานี่เลย
แม่มันจะ
ไหนยกยกยกผมจะถ่าย
เออเออ
ให้ดี
มันจะถ่ายดูปลาไอ้เห
ขายลูกปลา
เห็นหรอ
ยกขึ้นที่ละ
เดินลงมาเลย
โอ้โห
Wow.
ฝนน่ะปรากฏตัวนึงอะ
แจกแจกกัน
นะ
ปลาอะไรนะลอยนึงอะ
อุ้ยหลายตัวอยู่
เอาอะไรเรา
ถังอะนะ
หาปลาอย่างสนุกครับวันนี้โอ้โห
ถังนี่นะพี่เทียน อยู่ในน้ำอยู่
ไปดูกันต่อเลยครับ
แล้วคุณปากพี่นะคุณปากไอ้นั่นไป
หุบปากถุงเนี่ย
คุณปากถึง
หุบปากถุง
จะโดดผ่านไปหน่อยไปแล้ว
โอ้
อย่าไง
เอาทีเลย
โอ้ทำยังนอกผมนี่
โอ้
โดนหนักอ่ะ
เลย
เออ
มา
ลงไปละลงไปละ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่ไหมปุ๊บ เจ๋ว
ทีเนี้ย
โอ้ปลามันอยู่ข้างล่างตัวนี้ โอ้เออ เฮ้ยมันตายถึงจับได้ นี่นี่ทีมโอ้ปลาแม่งตัวเท่าช้างนะ โอ้ ถ้าไม่ตายนี่ไม่เอามันไม่ได้นะเนี่ย ปลามันอยู่ข้างล่างนี่แล้วไม่ต้องไปไหนตรงนี้
ปลาหนองเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ้าว่าไม่งั้นก็เอายาไปลงหนองล่าง
เอาไป
ไปไปไปเลย
เอามันอะไรนี่ โอ้จริงไหม
ลาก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 ไม้ลากนี้
ลองจริง เอาหมดเลยทีเดียวยาพอได้อยู่หนองอ่ะ
เมื่อกี้เราปรากฏตักแล้วเด้อ
โอ้เม็ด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 
โคตรเลยนะ
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไหนวะ
เฮ้ยนุ่นนุ่นนั่นน่ะ
ตรงไหนวะ
ปรากฏนี่ปากขวดจริงๆนะครับพี่น้อง
หลังนู่นเลย
วันนี้ก็โดนไปหลายราย
ตอนอันนั้นหรือเปล่า
ร้องกันละนาวไป
มันปรากฏใช่ปะ เรียกปลาอะไรนะพี่ฝน
ปลาเสียม
เออ
ปลาเสียม
เออนั่นแหละ
ไม่มั้งไงเงียบเงียบมัน
อ่าอ่านั่นแหละ
ตรงไหนใช่ไหม
เออตรงไม้หน่อย
ปลาปักล่องไส้อ่ะเอ้าอยู่ไหนล่ะ
อ๋ออ๋อ
เอาก่อนแล้ว
อ๋ออ๋อ คนเราก็ห่วงเกินปล่อยลอยไว้ก็ได้ดอกเว้ย
ไม่ ไม่ใช่
เดี๋ยวเมียก็ด่าหัวมึงอีก
วางเงี้ยงปรากฏมันจะทิ่มเอานั่น
เยอะ
นี่แหละคือปัญหาเลยอ่ะ อืมอืม
เมื่อกี้ตรงนี้
เออ
สำคัญเลยอ่ะ บึ้บเลย
เจ้าปลาเสียมบ่ค่อยเห็นนะน้องนี่
ปลาเสียมมีนี้
โอ้มันขึ้นช้าแบบ ไม่ค่อยขึ้นง่ายๆเลย
ปลาเสียมบ่น่ามีดอก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย จักรติดไอ้ ตาที่กูโยนลงไปดึงจักรติดอียังลงไป
หนูปลาดุกมันแม่งาม เยอะอะปลาดุกอะถ้าว่าลื้อออกได้ดีๆ ทำมองหวานได้ เนาะ
เฮ้ยมีดสวนเอามีด
ดุก ตองมัน
จุก เฮ้ยเอาใหญ่พลาดนะ อืม ชุบ อู้ อ่า อืม จมูกรายการเลยอ่ะ อืมเจ๋ว ใส่ไปนางไปเลย
นะเอา
ได้ไหม
โอ้ย
ได้กิ่งไม้
ได้
ปลามันไม่หมดง่ายหรอกปลามันหลาย
โคตรเก่ง
ฮะ
โคตรเพอ
อู้ ฉมวกหาย โอ้โดนหาง โอ้ปลาเสียม
เรื่องโดนหางมาเหรอ
ปลาเสียมปลาเสียม ดีนะช่างเต้ไม่ดึงข้างบนโคกยี่นี่ โอ้ ดีนะไม่แทงบนโคกเมื่อกี้แทงบนโคกเลยเรียบร้อยเลยเมื่อกี้นี่
เรียบร้อย นี่ตัวหนึ่งเลย
เอาแทงตัว ปลาเสียมบ่
แทงไงเหรอ
ไก่ทองมาแล้วได้ปลามาสามตัว พักกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับผมบอก กักอ่างต่อไปครับ ฝีมือการแทงตัวแรกของผมครับ พลาดไปสามตัวผมไม่เคยแทงครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งจอบอยู่ รอดูปลาจะขึ้นไหม
เฮ้ยฝนตกอ่ะ เฮ้ยกบร้อง
ผมจะไม่ให้พลาด
รับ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 
มาดูผลกันเลย
ตอนแรกผมแทงไม่เป็นพลาดสามตัวเน้นๆ
ว่าไก่ทองได้ไหมตัวนี้ ว้ายเป็นไงล่ะ กัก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 เลยนะมึง ปลาไม่ตายแทงไม่ถูก เน็ตหายไหม ไปดูไอ้ ดูเขาบ้านเหีย ต้องเลือกกันยกใหญ่อีกอะ
มันมีเหลือมาตัวหนึ่ง
หือ
ปลาดุก
โดนอยู่ใช่ป่ะ เหล้าขาวจ้าเหล้าขาว กินแล้วเมาแล้วก็อย่าไปนอนในน้ำนะครับ <coughs> เอ้าสองเหียป่ะ โอ้ย เรือสามวันเนี่ย เรือสามวันเนี่ย โอ้ปลาฉลามนี่ป่ะ อืมเฮ้ยปลานี่ทำไมมันล่องเหมือนควายเลยอัดอัดอัดไอ้ปลาไอ้กดอะ
ไม่ใช่ปลาโกด
ปลากด
ไปนั้น
มันล่องอัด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 
ปลา ปลากระเทียม ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
<laughs>
โอ้สองนี่ว่ะ สองนะครับ เฮ้ยนี่ดิ
สาม
สาม
ปลาไหล เฮ้ยไม่ใช่ปลาไหลปลากระทิง
ทิ้ง
ปลากระทิงปลากระทิง ตัวนี้ได้ประมาณยี่สิบโลละปลา นี่แค่ลงเล่นๆนะนี่ ไอตัวนี้เอาไปยังที่มันลอยตรงนี้ มันไปอยู่ไหนแล้วไปดูมันก่อน มันไปซุกอยู่ไหน ตอนนี้เรากำลังจะฆ่าจระเข้นะครับ อุ้ยยังไงไงนี่ นี่ มันได้ฉลามแทนโอ้นึกว่าจะเอาจระเข้ ฉลามเก๋า ได้ปรากฏ โอ้โหโอ้ถากขาไม่ได้เลยนะปลาปลาอะไร ปลาเขาเรียกอะไร ดูมันล่อเลียงกลางอากาศ
สวยไหมล่ะ
โอ้ตายอย่างน่าอนาถ
โอ้
เห็นไหมกิ้งบอกแล้วถ้าแทงกลางอากาศน่ะมันต้องใช้แบบความแรงมหาศาลน่ะ
ใช่ไหมนี่เฮ้ย เอาเรื่องเล่น
ทรมานกันพูดเนาะ มาหมอกระชัน
อยู่นะ เอาละเอาละเอาละ
เออ
มันต้องใช้แรงมหาศาล
ต้องใช้แรงมหาศาลถึงจะได้
โอ้ย ไปทางไหนล่ะบัดทีนี่
ไปทางไหนไอ้ถาม มันจะกล้าหนีไปได้ยังไง
จริงจัดเลยจัดการ
ไหนล่ะ มันบ่มีปลา
โอ้เต็มสุดนะ
มันอยู่รอนี่ละปลา
น้ำมันนี่ไหน
น้ำมันอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
เอามาหนึ่งดิ
อะไรสองร้อยสี่สิบไหม
ตัวใหญ่นะเว้ยเมื่อกี้นี่
อืม
มันมัน
หลายหลายตัวแล้ว
มัน
หลายตัวเลยตัวสำคัญนั่นนั่นนั่น
เคยแทงถูกดิมันไม่เห็นเนาะ
นั่นนั่น
เอ้ยอันนี้หอยเชอรี่ทองเนี่ย
จึกอะ
เนี่ยจะเหลือพระเจ้านี่เนาะ ปลาไม่ตายแทงไม่ถูกอ่ะ
ยังไงเนี่ยเอาดูดิ
มาจะขึ้นตัวแล้วก็รูดออกให้หมดซะ
เมดเนี่ยแหดู
เออดิด
ปลาตองตัวเดียวแหพังหมด
แทงต่ำไป
มันมือเดียวไง
กูก็มือเดียวเมื่อกี้เนี่ย
โบมันอยู่กลางหน้ามันนี่นะ
ปรากฏ
ใจเย็น
ปรากฏปรากฏแทงบ่เข้า
ใช่ไหม
แทงบ่เข้า
ปรากฏ
แต่ปลาขาวมันเทียงขาวเออไม่ใช่ปลานั่นน่ะนี่อ่อนอ่ะ
เมื่ออันนั้นเขาปรากฏยิ่งเขามันก็เกินนั่นแหละ
มันมือเดียวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ปลาแบบ
ได้ยัง อย่าปิดบังชมหน้านี่คือพานเต้ย
นี่พันผลล้างแห
พานฝนกำลังลือแหอยู่
เออ พานชาย
บอกเรียกว่าปลามันตายแล้วมันถึงแทงถูก ปลาไม่ตายห้ามแทง
มึงแทงมึงจับเสีย
เดี๋ยว
เนี่ยละแห
น้ำก็ลึกอยู่นะ มาเอามาเลย
เขาฟังเลยเนาะ
เจมันเอามอไซค์ไป
มันก็โดนอยู่แล้วแหละ
เอาไปหมดมันตั้งแค่นี้เนี่ย
ฮะ เนี่ยดัง
บอมมึงมึงกู้ไง ไปไง
มันก็
ไอ้ท่าเต้กับ
ว้าวเต้ย ไหมตัวเท่าแขนน่ะ โอ้สุดยอดตัวนี้ ไปไปขึ้น เดี๋ยวไปดูกันได้มากขนาดไหน
ระหว่างทางเดินกลับบ้านครับเดี๋ยวไปถึงบ้านไปดูนะครับผลงานได้มากขนาดไหน
ไป
วันนี้มากันหลายคนครับ
วิถีชีวิต บ้านหลังกำแพงวันนี้
โอ้ได้หลายอยู่มั้ง
นี่ก่อนเลยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลไลฟ์สด
โบถ่ายเฉยๆ โอ้ได้หลายอยู่ เทลงไปเลย
เดี๋ยวก็เอาไปลงยูทูบ
นี่ครับผลงานที่ได้วันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วติดตามคลิปหน้าต่อนะครับผม
กระทิงออกก่อนเถอะ
ไหนปลากระทิงของนี่นาง
ปลาเหลือม
ก็ยังว่า
นี่ดิปลาดุกพี่ฝน
นี่นี่นี่
ยังว่าโอ้โหมันอยู่มันอยู่เชียงกุดานี่
ปลาดุก
เออ
หลับปลาดุกกับไข่หลับปลาเนี่ย
อืม อย่างคักเลยนี่
เอาลาบปลาดุกก็ได้อันนี้
ปลาปลาเหลือม
ให้ใครเยอะไปย่างล่ะ
ปลาเหลือม
อะไรปลาเหลี่ยม
เฮ้ยลาบปลาดุก
นี่ปลาเหลือมปลากระทิงปลาเหลือม
ปลากระทิง
อย่างอร่อย ลาก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
จากเชฟ